สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเจโดเหมือนเดิมนะครับ ดูสิ ดูดิ มันร้อนมากเลยนะทุกคน โอเคครับ วันนี้อยู่กับผมเจโดนะครับ วันนี้ผมก็จะมากินมาม่าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันเป็นมาม่าแห้งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นมาม่าอะไรนะ วันนี้ก็จะมากินมาม่าครับ นี่ครับ นี่มาม่าเหมือนเดิมนะครับ แต่มันไม่ใช่มาม่าเหมือนเดิมนะทุกคน มันมีพิเศษอยู่นะครับ มันก็จะมีอะไรที่มาเสริมนะครับ โอเคครับทุกคน มาม่ามันก็พร้อมก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่นะ ที่บอกครับ มันไม่ใช่มาม่าอย่างเดียวครับทุกคน มันมีตัวช่วยด้วยครับ กุ้งครับทุกคนดูนี่สิ
โอเค
กุ้งนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ไปเลยทุกคน ห้าไปเลยทุกคน เห็นแล้วทุกคน คนดูครับ ดูสิ ดูนะ ดูนะ กุ้ง ทุกคนดูกุ้งสิ เป็นไงเรา น่ากินปะล่ะ โอเค แล้วมันก็กินเลยนะครับ ดูสิ กุ้งครับ 100 กว่าตัวนะ เต็มถาดนี่ไงทุกคน นี่นะครับ ชู ทุกคนก็จะเบื่อกันนะครับ ทุกคน ก็มีแค่มาม่านะครับ ทำไมกุ้งวะ เนี่ยคน จ้ำมาน้ำมาม่านะคน โอ้ย ทุกคนดูอะ มันดูกุ้งเยอะ ต่อทุกคน โอ้ ชิบเลย อร่อยมาก แต่บอกเลย ต่อครับทุกคน ไปหมด มันเหี่ย โอเคครับทุกคน ก็จบไปแล้วครับสำหรับการกินมาม่านะครับ หิวเปล่าเราอะ อยากกินนะเด้ อยากกินก็ไปซื้อกินนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า คอยดูว่าผมจะกินอะไรต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย 10 รอบแล้ววันนี้ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับ จำนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ผมด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนเลยที่เข้ามาดูกดไลค์กูด้วย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จู้